รัฐบาลลงพื้นที่ช้าทำไมนายกไม่ลงพื้นที่เพราะน้ำมันท่วมเนี่ยมาตั้งแต่วันที่
ค่ะ
22 แล้ว
ใช่ก็คือวันศุกร์ที่แล้ว
22 เนี่ยคือวันที่ องคมนตรีลงไปมอบถุงพระราชทานที่เราให้ดูไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ค่ะ
นะแต่นายกเนี่ยลงพื้นที่วันนี้ นี่คือคลิปใน TikTok ฮะ นะคุณจุรีฮะฝากถึงนายกให้ช่วยน้ำท่วมกันด้วยนะแต่ว่านายกลงไปแล้วนะล่าสุดเดี๋ยวลองไปดูคลิปนี้เพิ่งอัพวันนี้ฮะ
ฝากถึงพนักท่านนายกรัฐมนตรีกันนะครับว่าตอนนี้ท่านนายกช่วยทอดตุ้งเท้าคนละสีแล้วก็เปลี่ยนเป็นไส้เกือกบูดลงไปเลยน้ำท่วมที่3จังหวัดชายแดนขอได้ไหมท่านนายกครับเจ้าบ้านควักมานะ คือ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าใส่ที่ส่งข้อความเมสเซนเจอร์มาแต่ในเพจฉันลุยทั้งหมดว่าช่วยเป็นกระบอกเสียงช่วยนะช่วยนี่ใส่ไม่ส่งไปที่ทำเนียบโดยตรงเลยไม่ถึงนายกวันพลือนายก คือน้ำท่วมมันท่านนายกต้องลงมาแล่นะ
ถอดถุงเท้าคนละสีใส่รองเท้าบูท ไม่รู้นายกได้ยินหรือเปล่าวันนี้ใส่รองเท้าบูทเลย
เพราะวันนี้ใส่รองเท้าบูท <chuckles>
นะลงไปในพื้นที่เมื่อสักครู่นี้นะ
ค่ะ
ไปเมื่อบ่ายวันนี้หลังการประชุมครม.เสร็จสิ้นนะ เนี่ยก็ลงไปในพื้นที่ ส่วนการประชุมครม.ครับวันนี้เนี่ยมีหลายเรื่องแล้วจริงๆเนี่ยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประเด็นเรื่องค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย ที่มีการเคาะกันมาก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่ที่ค่าแรงขั้นต่ำขึ้นน้อยที่สุดด้วยนะ
ค่ะ
ตรงนี้มาเจอปัญหาน้ำท่วมอีกทีนี้
ค่ะ
โอ้โหอันนี้จึงน่าเห็นใจมากจะต้องมีมาตรการเข้าไปช่วยเหลืออย่างไรหรือไม่หลังจากนี้ส่วนประเด็นเรื่องค่าแรงขั้นต่ำวันนี้การประชุมครม.ครับนายกรัฐมนตรี ได้มีการเปิดเผยการพิจารณาค่าแรงขั้นต่ำ ไตรภาคีเนี่ยนะเสนอยืนกลับมาเหมือนเดิมนะ สรุปแล้วเนี่ยครม.ก็ทักท้วงอะไรไม่ได้แล้วแต่หลังจากนี้ นะจะมีการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ภายในเดือนมกราคม67ไปฟังนายกอธิบายนะว่า จะมีการประสานนะให้มีการขึ้นอีกรอบสักได้ไหมนะเดี๋ยวไปฟังนายกรัฐมนตรี
คณะกรรมการไตรภาคีเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงนะครับจะมีการประชุมอีกครั้งในต้นปีหน้าภายในเดือน มกราคมนะครับเพื่อกำหนดอัตรา